กึกกึกกึก
พี่หนูจะไหว้ใครเนี่ย
ไหว้ใคร
ไหว้พันโลง
อ้าวไม่ไหว้ครู
ครูไม่ใช่พ่อผมพันโลงพ่อผม
อันนี้มุกระนาดไอ้นายนะ อันนี้มุกระนาด
โอ้ มันสามารถอะแดปได้
แจ๊ ไอ้แจ๊ไอ้หนูของพี่
เฮ้ยแต่พี่ชอบนะ พี่ชอบนะ
มุกระนาดหนู หนูว่าปนไปหมดแล้วเนี่ย
มันเอามา mix กันได้นะพี่หลุยนะ
mix ได้
มันแล้วแต่ตลกอะนะ
อยู่ที่ว่าเหตุการณ์ณเวลานั้น
ใช่
ถามว่าสมมติอะ ชาคอนด้ามันสามารถเอามุกอื่นมาใส่ได้พี่หลุยใส่แว่นทำไมอะ
อ๋อผมใส่ตาสั้นนะ
สายตาสั้น
ฮะแล้วไม่ใช่สั้นอย่างเดียวเอียงด้วย
เฮ้ยพูดไปเล่นไป
จริงครับ
สายตาเอียง
เอียงครับ
โอ้ พูดถึงคนเราเนี่ย
พี่
ชีวิตคนเราเนี่ยในการ
พี่เดี๋ยวก่อน
อะไรอะ
มันยังไม่สุดเลย
รอถอดแว่นแล้วก็เอียงกันนะ
อันนี้คือการสอนในการเล่นตลกด้วยนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ไหม
เดี๋ยว
คนดูรู้ไหมคนดูรู้ว่าถอดแล้วสายตาเอียงอันไหนเอียงยังไงพี่
ช่างมันเถอะ ถือว่าช่างมันเถอะ
เอาเรื่องรถของเราเนี่ยที่บ้านเห็นว่ามีรถฮอนด้านี่อยู่ตั้งหลายคันเนี่ยเช็คยังไงเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรยังไง
อ๋อก็คือ
ถ้าอยากเช็ค
ผมเนี่ย
รถมอเตอร์ไซค์นะครับ
ผมดูออกหมดนี่
ถ้าอยาก
ผมเนี่ยรู้
เช็ครถมอเตอร์ไซค์
ว่ารถมอเตอร์ไซค์ผมเนี่ยคือผมจะจับเลยเฮ้ยคันนี้สีนี้
แต่ถ้าอยาก
คันนี้สีนี้
โอ้โห อะไรเนี่ย
คนแม่งก็น้อยโคตรเวียนหัวตอนนี้
คืออยากจะบอกว่า
ยังไง
ถ้าอยากจะเช็ครถมอเตอร์ไซค์นะครับต้องนี่เลยครับ My Honda Moto App ถึงจะจำประวัติรถตัวเองไม่ได้นะครับขอแค่มีแอปนี้นะครับติดเครื่องเอาไว้ครับ ก็เช็คได้สบายๆสะดวกรวดเร็วเช็คก็ง่ายเช็คได้ตลอดเลยแล้วครับแค่มี My Honda Moto App ครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นี่เขาจะคอยเตือนผมตลอดว่าเฮ้ยบอลตอนนี้รถฮอนด้าต้องเข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเพราะว่าเขามีแอปตลอด เขามีหมดแอปไหนร้านไหนมีเบียร์ขายเขาจะมีแอปตลอด แอปเขาจะพาเดินเลย
ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ